มากนะครับฝีมือกำไรโอ้ยแตก
แตกแตกค่อยๆใหม่ค่อยเอาใหม่เอาใหม่
ดันมาเลย
ดันมาเลยลูกดันมา
นี่เป็นครั้งแรกของกำไรนะครับ
ไม่
โอ้โห กำไรกินข้าวหรือยังเนี่ย
กินแล้วกินแล้ว
เอ้าทำไมเหมือนไม่มีแรงเซนะกำไรเนี่ยเวลามันจะชนกันเห็นไหมเราก็ต้องเอาออกหลบมา
เอาหลบเอาหลบก่อนลูกเอาหลบ
เออแล้วเราก็ขูดได้
เอาขึ้นมาลูก
ชนกันก็จะแตกเออนั่นแหละนั่นแหละมาเลย
เอ อเก่งเก่งเก่ง เยี่ยมเลย เอาอีกค่ะลูกเอาอีก
อ้าวไม่เอาให้สุดน่ะ
มาสุดสิมาถึงนี่เลยอีกอีกเออ
กลัวมันกระโดดใช่ไหมล่ะ
แล้ว
อ๋อ อันนี้มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวลุงกันไม่ให้ โอ้ยออกแรงหน่อย
ให้ถึงพื้นดิลูกเออให้ถึงพื้นอ่า
เออเอาปักลึกๆเออ
อ่าเยี่ยม
ได้เลยได้เลย อันนี้ได้เลยเอ้าแตกเลยต้องระวังเพราะพอเรา ขูดได้แล้วเราก็ต้องระวังมันแตกด้วย
อ่า
มาเลยนี่ตรงนี้ชิดนี่ชิดนี่
เอาข้างข้างข้างใกล้ใกล้ใกล้ก่อนลูก
ชิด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 เออมาเลย
เอาเอาถึงพื้นดิลูก
ปักลึกๆปักลึกๆ
ลึก
โอ
ๆอื้ ม
ใช้ได้ใช้ได้ตักไปตักไปไว้ตรงนี้
เยี่ยม เอาตักมาตักมาไว้ตรงนี้
อย่าให้มันชนกัน
นี่วางนี่ดิ
ทำไมมันชนกันแล้วเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ เอามาเลย ยาวไป เออมาวางตรงนี้
อืมไว้ เอาแค่ข้างนี้ก็ได้
เออ สวยสวยสวย อันนี้สวยสุด
ใช่นี่สวยสุด
อันนี้ต้องสวย เออนะมาเลยมาเลยตั้ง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 อย่านอนนอนแล้วมันจะไม่ไม่ม้วนเออนั่นแหละ
อืมเออเยี่ยมเลยนี่สวยที่สุดเลย
เอออันนี้สวยที่สอง
อันนี้สวยเลยแหละ
ฝีมือกำไรนะครับดูฝีมือกำไรนะครับ เละนิดหน่อยนะครับ